สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าพาทำซุปค่ะ ซุปเนื้อค่ะ ยายจ๋าต้มไว้แล้วค่ะ ก็จะใส่ตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ วันนี้แก๊สยายจ๋าหมดก็เลยได้ต้มกับกระทะไฟฟ้าค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ยายจ๋าชิมแล้ว อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักปรุงในถ้วยเติมพริกแล้วก็มะนาวค่ะ
ยาย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่พริกป่นค่ะ พริกป่นหน่อย แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนิดหน่อย เพราะว่ายายจ๋าใส่น้ำมะขามเปียกไปแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ซุปเนื้อแซ่บๆ ค่ะ นี่จ้า นี่จ้า ทานข้าวด้วยกันค่ะ